พี่ไอ้ไม่มีคนทักมาบอกว่าเล่น TFT PVE กันแล้วก็แคปสักพักแคปรูปมารอคิวประมาณ100,000คนบอกกูไม่เล่นแล้วไอ้สัส
8 บิตเออไป8 บิตปะ8 บิตเคสลีนปะ8 บิตเคสลีนเดี๋ยวขอลองเคสลีนหน่อยดิ
ติด ติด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 
เอายี่นี่ไปเก็บดิสัตว์ ไอเวเคสลีน4 บาท ultimate ซูมศัตรู4ตัวชอบปะ
อุ้ยแต่มา4 บาทรับได้
The first augment this game เอ้ยนี่ไงอันแรกเป็นพิทเมย์เน็ก
ไม่อยาก
นี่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 
อันแรกมันการันตีพิทเมย์นี่ไงผมได้8 บิตตัวแรกแล้วไลเว่น
เที่ยวอะไรมาสรุป
เอาเวก้ามาอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวก็ได้เอาเวก้ามา2 เกมแล้วเฮ้ยไม่มีใครเอามาเลยเออสรุปจนจบซีซั่นไม่มีเวก้าติด meta เลยซ้ำอ่ะ
เฮ้ยไฮป๊อปมันแวกแวกแวกตลอดเลยว่ะที่แล้วกูก็ชอบได้ลูลูไอ้สัตว์มันก็แกวกแกวกกูกูกูนั่นไอเบสเซตนี้เขาใส่เสียงเพลงมานะรู้ยังเนี่ยรู้ใช่ปะ
ซื้อ โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด
จริง
กัดดังโกมาปักมาลองงี้ป่าวะแต่ผมชอบระบบ legend เอ้ย headliner มากเลย มันเป็นระบบที่แบบ
ขำมาเลยแล้วระบบเลเจนด์ไม่ชอบอ่ะ
ผม ไม่อยาก โง่ไอ้ พี่ไอ้จำที่ผมเล่นไอ้คอมที่มันเป็น legend เอ้ยไม่ใช่ legend ไอ้ชื่ออะไรวะ
ปื้ม
โชเซ่นเออตอนผมแบบ
อากาลีมึงไงควายจะใช่อากาลีโง่ๆนะ
เออ รัดเวล5แล้วผมก็แบบขายบอร์ดแล้วก็รอให้โชเซ่นเป็นฮาคาริ
อุ้ยพิทเมย์ Spoil of War
แล้วก็กดไอ้เหี้ย auto win
You no longer get instant round
เก่ง
อันนี้คืออะไร You no longer get interest round start แปลว่าอะไรไว้เวนกลางอะ
ถ้าลองดูดิพี่เออ
แปลไม่ออกเลยไม่อยากลองเขาดูว่ากลางแปลว่าอะไรไม่ได้ดอกเบี้ยแต่ได้ EXP ทุกรอบแทน
ไปเลยปะแล้วเราก็โล
ลองนี่
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop 8 บิต 8 บิตถ้าจะเล่น4เนี่ยซื้อ เฮ้ยไม่อันนี้มัน Big Shot นี่ว่ะเคสลีมันเป็นเหี้ยอะไรวะไอสัตว์
อ้าวแล้วเป็นที่อะไรก็เคสลีนอยู่เฉยๆด่าเขา
อ๋อเป็น Rapid Fire เป็น Rapid Fire
โอ้โหพี่เจออีกแล้ว
เจอใคร
รีโลยาสุโอะ
<laughs> ไม่ชอบเหรอ
โอ้ยเหี้ยมา PBE ยังจะมารีโลใส่
เอ้าทำไมอ่ะมันชนะขอบ
ก็มาเล่นแล้วสนุกครับผมแบบเมนดาบตื่นมาจับดาบทุกเช้าอะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็คือผมได้ XP ทีละ5ใช่ไหม5อันนี้คือเวล4เลยปึ้ง นั่นไงโอ้โห XP ทะลุไปไหนนะไอ้สัตว์ what the fuck
ดู damage ใช่ไหมกูเอาบ้างยาสุโอะ
งั้นเราก็รอซื้อแต่ตัวที่เราเล่นอย่างเดียวอะไรนะเนี่ย
ยาสุโอะผมมาแล้ว
แล้วมึงด่าเขาทำไมเนี่ยดูมาแล้ว
ไม่แต่ผมไม่เล่นผมไม่เล่น
โดน8 บิตกูแน่ผมต้องการ headliner ที่เป็น rapid fire only เลย8 บิตเล่นไม่ได้อะคือ8
พี่ไอ้
บิตมีแค่4ตัวใช่ไหมถ้าเราซื้อมา1มันก็จะเป็น2 3 4อะไรเว้ย
ไม่ตอบมุกผมเลย
จริงๆ8 บิตก็ได้แต่ต้องไม่ใช่คอกิอะไรเอาใหม่ดิ สัตว์ตั้งใจเล่นอยู่
ก็ที่ผมบอกว่าไอ้พวกเวนยาโอะตื่นเช้ามาจับดาบทุกเช้าอะ
งงฮะ ดาบอยู่ตรงไหนครับ
ฮ่าฮ่า
<laughs> ขำอะไรอ่ะ
ได้อยู่ไหม โอเค
ดาบจะอยู่ในฝั่งอยู่
ครับกระบี่อยู่ที่ใจไง เออไม่เคยได้ยินประโยคนี้หรอ
ผมควักดาบออกมาสาวเหรอ
เออจับอะไรก็เป็นดาบได้ฮีโร่
อันนี้ผมไม่ได้ดอกเบี้ยใช่ไหมงั้นผมก็ซื้อตัวละครไปเลยดาบห้อยตรงเตงเลยนะครับแอดมิน
มือผมซื้อ ผมซื้อ XP แล้วก็ฟรีโลแล้วก็เวล5ใช่ไหมเออเป็นโชเซ่นในนั่นโชเซ่น4 บาทเรียบร้อยชนะเกม
ตัว4 บาทจะมาเวล8ครับ
เกมกาก
<laughs> เงียบเลย
เกมกากบอกว่า
โดนดักอะดีโดนดักอะดี
แล้ว3 บาทอ่ะ
3 บาท3 บาทเวล6ครับ
โอเคเวล6รับได้ไอ้เหี้ยแล้วโชเซ่นอะคาริกระโดดเวล5แบบโชโชโชไปไหนแล้ว ไม่มีแล้วเหรอ
<laughs> เขารู้ว่ามันควายไงสัตว์เขารู้ว่าการกระทำแบบนี้มันควายไงแบบ
เหี้ย
ดวงดิฟแต่ไอ้เหี้ย
skill play เหี้ย ดิ
<laughs>
ตัวเหี้ยอะไรเขาเรียกว่าฝีมือเลยฮะ
ตั้งแต่พี่เล่นมาตอนนี้ชอบ headliner ไหมแต่ยังวัดอะไรไม่ได้ยังวัดอะไรไม่ได้ขอเล่นเป็นสัปดาห์หนึ่งก่อนแต่ผมชอบแต่ผมค่อนข้างชอบที่ตอนเราไม่มี
ผมเล่น
headliner เนี่ยมันก็จะโผล่ headliner ขวาสุดเสมอนะอันนี้ค่อนข้างชอบมันก็เหมือนที่เวบอกแบบฟรีโลอีกคนฟรีโลอากาลิที่เป็น chosen กับอีกคนที่ฟรีโลไม่ได้คุยเลยเลยแค่นั้นมันก็ diff แล้วไอ้สัตว์แต่เนี้ยต่อให้เราไม่มี headliner shop ขวาสุดจะเป็น headliner เสมอ
แต่เรื่องที่โผล่มามันไม่โผล่ตัวที่ต้องการมาเลยนะ
เราก็ต้อง adapt ตามที่มันโผล่
ก็อย่างน้อยมันก็โผล่ไง
ยังไง เออ
มันก็ดีกว่ามันไม่ทำแบบเนี้ย
ที่รู้จักคาริสตาเก้าลัทธิปะโจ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 เลยก็มีแบบกาลิโอกระโดดลงมาไม่คุยกับใคร
คุยกับกูป่ะ
เออพี่แหละ
<laughs>
แค่เหนื่อยว่ะเข้าดิสแล้วคุยกับพี่ไอ้แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยว
พี่แควกแควกกุ๊กกุ๊กอยู่
ผมออกดิสเข้าใหม่พี่ฟังเสียงผมเข้าดิสปะ
ไม่ฟังมันไม่ได้ยินอยู่ดีนี่ผมตัวแท้งผมไปไหนหมดวะ แล้วคอมแปดบิต ใครต้องแทงอ่ะคนดูมันเป็นการเลนใช่ไหมก็คือน่าจะต้องเล่นกับการเลนเพราะว่าการเลนเป็น sentinel งั้นผมต้องหา sentinel ไว้เยอะๆ sentinel นี่ได้อะไรนะอ๋อที่ได้ทุกอย่างที่ได้เกาะ magic resist บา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 เพราะว่าเลเว่นแทงให้เราไม่ได้นะเลเว่นมันเป็นแค่ edgelord ตัวแทงมันแควกแควกกูกูครับ <laughs> เสียงเพลง background ที่ผมได้ยินจากเกมหรือจากพี่เปิดเองจากเกมล้วนๆเลยครับ
ใช่เหรอผมฟังบ้างดิ
นี่มาละแควกแควกกูกู
อ๋อ ไอ้เชี่ยผมไม่อยากเปิด stream พี่ไอ้อ่ะมัน
แควกแควกกูกู
มีเสียงผมเข้าอ่ะ
ก็ปิดไมค์มึงดิแควกแควก
ไม่เอาไอ้เชี่ยผมจะคุยไปด้วยแล้วก็ดีไปด้วย
กู
แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย
14 15 16 17 18เชี่ยเธอหน้าพี่เวล6เราไอ้เนี่ย
อะไรพี่
เวลไวอยู่นะอันนี้มาลอง
ไหวว่ามันฟรี
augment ด้วยนะลอง augment ว่ามันโหดไหมฮะ
แล้วพี่ได้ augment แรกอะมันก็ไหวนะดิไอ้เชี่ยพวกเล่นเอโซน่าจะชอบอันนี้
ไม่มันน่าจะขึ้นเลเวล9เลเวล10ไม่ได้เปล่าหลังจากนั้นมันจะช้าแล้วดิ
ก็ถือว่าช้าแต่ ก็ยังดีกว่าไม่มี
You are no longer gain interest คือพี่ไม่ได้ดอกเบี้ย
ไม่ได้ดอกเบี้ยแต่ว่าได้ EXP 5 หน่วยเท่ากับว่า1 turn กูได้ EXP 7ทีละ7ทีละ7ทีละ7ไปเรื่อยๆ
โหพี่ไปตบไอ้คนคุยแพ็กเนี่ย ไอ้คุยแพ็กอะไปตบมันดิ
อ๋อมีด้วยเหรอเออว่ะมีครูแพ็กด้วยนะว่ะเพิ่งเห็นผมเพิ่งเห็นมีครูแพ็กด้วยไอ้บาทเมื่อไหร่จะ drop 1% วะเฮียกูเล่นหลายรอบแล้วนะไอ้เวดาบาทมันเป่ามีฟมีโอกาส 1% จะได้ตังค์บาทหนึ่ง
1%เองอะ
<laughs> หมิ่นนะอันนี้หมิ่นนะไอสัตว์หรือว่าหมิ่นเยอะด้วยยังไม่ชอบว่ะ
แต่1% นี่ก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าตอนเราเล่นลีก rune เก่าผมรู้ว่ามันมีหลายหลายคนเอา rune คี1%มา
ไม่ผมลงคันที่ละมีเฮคาริมละพอใจยังคนดู
อันที่โลเทคปีโฮ
เชียเพลงคันที่ว่ะ เมียว
พี่แพ้เขามีดิสเขามี Discord ใหม่นะครับ Discord LL แบบ Official อย่าลืมไปเข้าไปได้นะ
ที่ไหน
ของเนี่ยของ Riot ลง Riot เพจลงเลย
เหรอ
อ่านใหม่อ่านใหม่ มีห้องแลกเปลี่ยนความ
เนี่ยผมลงคันที่ละคันที่มีเฮคาริมไอเวพี่มีเฮคาริมด้านข้างด้วย
อันนี้เห็นละอันนี้จูๆนะไอ้เหี้ยครีมทำอะไรเดี๋ยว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 ก่อนที่ไปเรื่องผม
กูยังไม่เคยเล่นเพิ่งเล่นรอบแรกเหมือนกัน กูไม่รู้มันทำอะไรได้
ผมลองไปแกล้งถามพี่ไอว่าผมอยากเล่นเมกาชอบเล่นตัวมันใช้รูอะไรดีครับมันมีบางคนบอกว่าถ้าเล่นซีซีก็เอากาเชียลมาพี่ชอบปะ
ชอบชอบชอบ เหี้ยมาแล้วเฮคาริมเว
เหรอวะ
เชี่ยเฮคาริมมันกระโดดลงไปสนามมาแล้วก็ช่วยตี มันมาแก๊งว่ะมาแก๊งมันมาแก๊ง
ไอ้เหี้ยหวานจะลงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยป่าแกงโว้ยป่าแกง
เฮคาริมมาแก๊ง มันยังมีแควกแควกกุ๊กกุ๊กผสมกับ เพลงคันทรีนี่ว่ะ เกนอะคาวกาดคาวกาดคืออะไรวะ
อ๋อไอ้ที่เป็นรูป TFT คือมันยังทำไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่ใช่รูปตัวที
ผมก็นั่งงงตั้งนานมันคือเหี้ยทำไมเป็นรูป TFT
When your unit die คนที่ใกล้ที่สุดจะได้ max health แล้วก็นี่แล้วกันไอเทม อุ้ยเคสลินมาแล้ว ถ้างั้นผมไปหาใครอะผมมีถอดไอเทมปะไอเหี้ยไม่มีถอดไอเทมไว้สัส
พี่ก็แค่ขายทิ้งไปเลย
ไม่ก็รอมันรอได้หมายถึงว่า4 turn นะ ถ้าเวมีแป๊บนึงนะ ถ้าเวมี ชื่ออะไรนะ
แอดมินเวไงถูกแล้ว
ไม่ใช่ ถ้าเวมี headliner แล้วใช่ไหมทุกๆ4 shop เวจะได้ headliner ใหม่ด้านขวาแต่ถ้าเวขาย headliner ตัวนี้ไปอะทุก shop ด้านขวาจะเป็น headliner ก็เดี๋ยวเวล8เราค่อยไปโหลดทีไง
ไม่เข้าใจแต่โอเคได้อยู่ ไม่ได้กดส้นตีนนะแต่ไม่เข้าใจ เออบอกไว้ได้กดส้นตีนขอโทษแล้วกันที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
นี่มันเป็นแควกแควกกูกูผสมกับเพลงคันที่ป่ะ เอเน็กว่าไง
จริงเพลงดีพี่แต่ฟังไม่รู้เรื่อง
กูออกแล้วแควกแควกกูรำคาญนี่เหี้ยเปลี่ยนเอาอาเขตมาลงมั่งโหอาเขตตีคันที่ฟังไม่รู้เรื่องเลยวะทำไมมันเป็นเพลงเหมือนเพลงเข้าเกมเลยวะ เฮ้ยใครยาโออะไรเนี่ย
นั่นแหละ เขาบอกแล้วว่ามีคนเล่น
โว้ย ฆ่ามันดิ ไม่ยิงโดนซาเมล่ากูรัวปืนเนี่ยสัตว์ล้มไปแล้ว
โอ้โห ซาบิล่า
ซาเมล่าเอ็กซิคิวชั่นเนอร์นะเว้ย มันกูรัวปืนมาตร ไอเวจิน5 บาทว่าไง
เฮ้ย คุยเอาแพ็กมันจะตายแล้วพี่ กากบาท
เออว่ะกี่คะแนนในเวจิน5 บาทเฮ้ยเคสว่ะโอเคผมว่าถ้าหยิบเคสไปได้เดี๋ยวผมหยิบเคสแล้วผมไม่หา headliner เคสคือถ้าหากูก็คือทำ3 ดาวแล้วไอ้สัตว์ ผมไป headliner Sentinel แทนปะไม่ก็ headliner ลาปิดไม่ก็ headliner ชื่ออะไรวะ headliner ลาปิดไฟสักคนหนึ่ง ใครก็ได้เซนนาก็ได้อาเฟก็ได้เพราะว่าเคลินผมมี2ตัวแล้วนี่ไงเราได้ headliner เซนนาละโอเคงั้นแผนผมคือขายนี่ ซื้อ นะ ใส่อันนี้3ชิ้น คอกิลง อันนี้ไม่เล่นซื้อเซนนา8 บิตเรา4ยัง กาเลนอยู่ไหนอะ เอ้ากูไม่มีกาเลนเหรอเฮียทำไมกูไม่มีกาเลนวะ ไอเวพี่ไม่มีกาเลน
ทำไมกันเลยมันกี่บาทมันหายากมากเลยเหรอ
2 บาท
โลดิมีตังโลก็ไม่เสียนั่นอยู่แล้วไม่เสียหนี้อยู่แล้ว
มันไม่ได้มี XP แล้วเดี๋ยวลงอาเฟปะเธอหน้าลงอาเฟ เล่นลาปิด4ได้แท็กสปีดตึงๆเฮ้ยไอ้เฮียนี่เล่นตามกู
ไม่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 ผมไม่เกี่ยว ผมจะเล่น Hearthstone ผมต่อแต่ผมไม่มีตัว
เออทำไมมีปัญหาอะไรวะแค่เล่นเหมือนกันเอง
เอล7แล้ว อันนี้ไงการเล่นได้ละ แล้วก็คอกีแทงใครวะ คอกีแทงนี่8 บิตมันได้แต่เรื่อง damage ใช่ไหมครับถ้างั้นแท้งเราต้องไปใส่คนอื่นก็คือใส่ใครก็ได้ที่เป็น Sentinel ใส่ มอเตอร์ไคเซอร์ไว้ ฟรีโลเคสลินนี่2ดาวเวล7 10% เนี่ย ไอเวล7เหลือ 10% แล้วว่าไงไอเวบอกจำไม่ได้เมื่อก่อนกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อน 15% เวล 7อ่ะนี่เหลือ10
จำได้ 15 จำได้เออไม่ต้องบอกหรอกผมไม่จะลอกข้อสอบหรืออะไรซะหน่อยก็เก่งเหมือนกันนะเว้ยแต่รู้แค่ว่าเมื่อไหร่5 บาทผมจะกลับมา2 เซน
<laughs> nerf เละเทะแล้วไอ้ควาย5
<laughs>
บาทอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมอยาก roll แบบมาสเตอร์ยีแบบเงาอ่ะอย่างนั้นอ่ะยี่โคตรมัน คือว่าเจ็ดจะตายแล้วเว้ยแล้วก็แบบ roll ที่หามาสเตอร์ยีโคตรฮาแล้ว roll แบบคาดหวังไว้สูงด้วยเหี้ยตอนนั้นอ่ะแบบคาดหวังว่าต้องเจอเท่านั้นอ่ะสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห นี่แล้วผมจะ8เมื่อไหร่วะเนี่ยกี่ turn 8อ่ะเราได้ทีละ7ใช่ไหมครับ44 44หาร7อีก6 turn 1 2 3 4ก็คือเราจะเลเวล8ตอน41ไอ้เชี่ยออกเมนกาไปควายเอ้ยไม่ผมกดอัพเวลได้นี่หว่ากูลืมไปว่ากูกดอัพเวลได้
เออ
อ๋อกดอัพได้เออแต่ไม่ได้ดอกเบี้ย
แค่เราไม่ได้ดอกเบี้ยเฉย
แต่รีโลอ่ะไม่หัดเล่นอัพเวลอ่ะครับ
ก็งง
นี่ขึ้นเวล 8แล้วก็ลงเฟ
โง่ ตีขนาดพี่ไอ้อะ
มึงไงมึงอะ เดี๋ยวกูก็แควกแควกกุ๊กกุ๊กใส่หรอกไอ้สัสอุ้ย Lucian ว่ะ Lucian นี่ Lucian คู่เซนนา นี่ปะ โซน่าขอเป็น Attack Damage 41แล้ว ของทำไมกูมีแต่ของเวทไว้สัตว์เฮ้ยผมได้แต่ของเวทผมไม่ชอบเลย ตี เราแปลง8บิตได้ปะ8บิตคือใช้ธนูใช่ไหมครับ ผมตีทุกอย่างทิ้งเลย <laughs> ได้ของ damage สัส โอเคได้ กูจะ damage แบบสุดลูกหูลูกตา แทงกูก็เป็นแค่ Sentinel โง่ๆอ่ะ อันนี้เร่ง mana อันนี้ไม่เอาซาเบบินไม่เอานี่ขวาได้ขวาได้ ขวาได้ Unify ได้ แต่ถ้าขวาได้ item damage ก็คือเหงาขวาแหละ ของแท้งขอร้องไอ้นี้ถ้าเราแยกร่างอีลาวอีลาวจะมี4 node ปะไม่ได้มันเป็น passive
ไม่น่าได้ปะ
ไม่น่านับ ผมต้องอันเนี้ย ticket card Sentinel 2 3 4รอขึ้นเลเวล9ครับลง Sentinel 4น่าจะโอเคละไอ้แค่แต่เคสลีนมาไหนก่อนขึ้นต้องหาเคสลีนด้วยตัวหนึ่งผมต้องหาเคสลีน2ดาวแปลงไม่ได้ แต่เดี๋ยวเราทำอะไรดีสุดวะไม่มีอะไรดีอะมี8บิตดีสุดเราก็เอาเลเว่นออกโอเคงั้นได้แผนละเดี๋ยวเอาเลเว่นออกแล้วลง8บิตเพิ่มเพราะว่าเลเว่นไม่มีประโยชน์ใน8บิต มันเป็น ไม่มีประโยชน์อะผมอยากได้ตัวหน้าเพิ่มอะคือต่อให้ยิงคอกีก็ไม่มีประโยชน์คอกีมีประโยชน์ตัดฮิวไงคอกีตัดฮิวได้ไอเบคอกีตัดฮิวได้บาทหนึ่งชอบปะไอเบไม่คุยกับผมไอ้สัส
เสียเขาติดใจอยู่
แจกน้ำอยู่ครับ บางทีมันก็ เกิดอาการแบบคอแห้งอ่ะ
แล้วมึงอยากหน้าแห้งไปสัตว์ ทำไมเงียบอ่ะ
เอ่อ อ๋อมาดิเฮีย
โอ้โห
รุนแรงจัด
ทำไมอย่างแรงไงประเด็น
ไม่คือ จะงงอยู่เมื่อกี้พูดอะไรอ๋อด่ากูดีกว่าเอามาดิ
เฮ้ยโยไม่สามไอ้เน็กไอ้สามมันนี่หว่าสัตว์
สามแล้วสามแล้ว
ยิงไม่ได้เคส จาก8บิตแล้วก็ rapid fire 4เอ้ยโยมาแล้วไอ้สัตว์โอ้เฮียตายแล้วไอ้ควาย เฮียโยตี auto attack เดียวเคสลินกูตายเลย ไอ้เวตัวละครอะไรอ่ะ
เยซูเหรอ ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันยังอยู่ใน PVE ไงก็พี่ก็โชคดีนะ
แล้วทำไมกูเวล8 18% กูหาไอ้เฮียเคสลีนไม่เจออุ้ยตะหลิวงานวะตะหลิวงานได้หรือไม่ก็ธนูได้นะครับ
เอาเคดินเอาเคดิน
ได้หมด เคสลีนอยู่ไหนมีด้วยเหรอ
มีอ๋อโดนหยิบไปแล้วไอคนนี้มีเอ๊ะ
ไอเน็กหยิบไปสัตว์ใช่ป่ะไอเน็กหยิบคนดู
ผมยังไม่ออกไปเลยพี่
<laughs> โอเคผมจะแปลงละ8บิตนะเดี๋ยวเอาใครออกเอาไรเว่นออกเอาเอ็กโคลงไป เอ็กโค2ดาวเนี่ยเอาไปถึกเป็น Sentinel แล้วเราก็จะได้ Sentinel 4นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ Sentinel 4แล้วไม่เอาโซน่าโซน่าไม่เล่น กิฟมีเคสไอ้สัตว์ กิฟมีเคสฮัลโหล โอเค สวย เคส2ดาวแล้วจับ นี่แหละนี่ที่ผมคิดไว้8บิต4 rapid 4 Sentinel 4มา จัดการมัน ซูม ปัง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 
เฮียโอ้สู้ไม่ได้
ทีนี้เหลือขึ้นเวลอย่างเดียวละ ขึ้นเวลอย่างเดียวอยากลง lapis 6ว่ะ lapis 6คือใช้ใครจิงไอ้เชี่ยจิงบาทเดียวไอ้สัตว์หาจากไหนวะไอ้สัตว์ เดี๋ยวถ้าเจอก็ซื้อไม่เจอก็ช่างใส่8 บิตให้ Lucian ไม่ใส่ดิเราต้องการแทงดิสัตว์เลิกโง่ดิ เล่นเกมเป็นไหมเนี่ยอุ้ยโทษโทษโทษอ๋อเล่นไม่เป็นมันเพิ่งมาใช่ไหมโอเคโอเคโทษครับไอ้เน็กเล่นหลายรอบนะ
ไม่รู้พี่
นี่เล่น5 บาทเลยว่ะ
โอ้โหพี่จะตายแล้วพี่ไม่เจอที่อะไรเลย
อันแรกเลือกอะไรมาอันแรกเราจะไม่ได้รับดอกเบี้ยครับแต่ว่าจะได้ XP 5 หน่วยทุก turn ก็คือได้7อะได้7ทุก turn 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 ทีละ7ทีละ7ทีละ7แต่ว่าผมไม่มีดอกเบี้ยผมเลโลยับยับไงผมไม่มีดอกเบี้ย อ้าวทวิต reroll โดน8 บิต8 บิตนี่8 บิต ดูเกมข้างๆคือแต้มอะไรแต้มของคอม8 บิตครับแต้มเปอร์เซ็นต์จะคูณตามตัวเลขไปเรื่อยๆไม่จริงผมน่าเก็บไหลเว้นไว้วะ8 บิต
ยายผมจะไปฉี่อ่ะ
ฮะ
ผมจะไปฉี่
เอาไม้ไปด้วยดิอะไรอ่ะ
ไม่ถึงอะดิอยากฟังก็บอกไอ้ที่แต่คน400คนจะสาปแช่งกู
ฮะอะไรนะ
คนนั้น400คนในช่องพี่มันจะสาปแช่งผมไป
<laughs>
ไอ้ ไม่ใช่เราไม่ผมแค่บอกไงเผื่อพี่เผื่อพี่ถามอะไรแล้วผมไม่ตอบก็
เผื่อพี่คิดถึงผมเหรอ
เผื่อพี่อยากฟัง
เออ จะได้รู้ไว้นะแค่นั้นแหละ
<laughs> ไอ้ Lucian mana เท่าไหร่120กว่า redemption ปะ แล้วก็ Lucian เป็น damage อะไรวะ damage AD นี่หว่า แต่กูอยากใส่โชจินให้มัน โชจินนั่นแหละ ช่วยทำ damage หน่อยจับเราน่าจะเลเวล10ยากนะเดี๋ยวผมจบแค่9พอจบ9แล้วก็ roll หาอะไรเล่น
เออมีแวร์ ยังมี value อยู่ปะผมกลับมาแล้ว
legend นะก็เหมือนเดิมไงแต่มันยังไม่ได้ลองไงยังไม่อยากลองเดี๋ยวเบื่อไว้หาอะไรเล่นกัน
ที่เลเจนเล่นได้เนาะ
ซูม
เราแต่ว่าเราแต่ถ้าเราจะกด legend เราคงต้องกดตอนที่แบบอัพเป็นส่งนะใช่เราไม่ใช่แบบอยากจะเล่นเพราะว่าเอได้เราหยิบเอโซมาหรอกนะอะไรเงี้ยเออ
อุ้ยพี่ตบไปเวโคตรเก่ง
เรา
เคลิน damage 6,000 Lucian 6,000
เชียร์ Lucian มันเท่เลยจุ๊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 
เอา5ทองไงน้อง
นี่โคตรเท่
ตัว5ทองอ่ะน้องชอบเป่าขึ้นเวลได้แล้วผมขึ้นเลยเพราะว่าเราไม่มีดอกเบี้ยลงโซน่าเพิ่มเราเอาอะไรมายื้อวะคือเราต้องการฮิวหรือว่าต้องเชื่อผมว่า attack speed วะ ไม่หรือฮิววะไม่เอาฮิวดีกว่าผมว่า damage เราเยอะละเราฮิวนั่นแหละ
ไม่เราต้อง ability power แล้วก็ deal damage
<laughs> แรงมากกว่านี้เหรอ
อะไรอีกอ่ะ
แรงมากกว่านี้
ไม่ใช่หรอก แล้วทำไมเป็นหมอดอ๋อไอเทมหมอไอเทมหมอดนี่นี่หว่า
หมอดแยกล่าง
เล็กล่าง
เจอคือโอะสู้ไงเนี่ย
ฮิว เพื่อนยื้อ damage ยิงยิง เคสลินซูมปุ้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 มเยียข้างหลังติดขี้ล้มหมดเลยวะ
ตารางไอเทมมาหรือยังครับหรือเหมือนเดิมเลย
ซูมปิ้ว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 นี่ไอ้สัสตก item มาแล้วเปลี่ยนแค่2ชิ้นไง
ยายตาราง
item
เออเพราะว่าผมนั่งมองไอเทมมาพักหนึ่งแล้วไอเทมเหมือนเดิมเลยนี่หว่าอันนี้ปะ
มี rapid fire ออกไงเป็น red buff แทน
ครึ่งครึ่งเซตหน้านี่ปะครึ่งเซตหน้าเปลี่ยนเป็นเอาเปลี่ยนเป็นของทุกชิ้นในเกม
ทุกชิ้นเลยเหรออุ้ย Lucian 2ดาว
คิดได้ไงเพราะว่าผมว่ามันก็ผมเข้าใจนะทำไมมันถึงไม่ค่อยอยากเปลี่ยนของเพราะว่าไอ้เหี้ยแค่นี้แม่งก็แบบอลังการงานสร้างแล้วอะ
เฮ้ยมัน Lucian 15 บาทอ๋อไอสัตว์
ของดาวไงทำไมอ่ะ
ไม่ก็ตอนแรกพี่ก็งงว่าทำไม เดี๋ยวนะ
เอาไอ้เหี้ยโลภมาก ต้องสั่งมาขายให้
เป็น headliner
หมา
เวล 9 2 ดาว
แล้วกูต้องไปหาเซนนาใหม่เอ้ยไม่เป็นไรเรามีอาเฟเดี๋ยวลงอาเฟ Lucian headliner ไปดู Lucian ดิ หลบยาโอดิแดนหลบยาโอดิอ้าว ไอเบตัวนี้ตัวอะไรไม่เล่น
ฮ่าฮ่า
ไอเบ
มาเลย
กูเฟกไปทำไมอ่ะ
นี่ผมก็โอ้โหเฮียกูแพ้ทวิตเวล6 เยี่ยม
เนี่ยเอาวิธีสู้ของผมปะ
ไอเน็กแพ้เวลอะไรนะ
เวล6ทวิตเวล 6ไอ้เฮีย
โอ้โห พี่อยากรู้ว่าวิธีสู้ผมคืออะไร
คืออะไรครับ
โอ้โหพัง6
พี่เคยแบบว่ารู้สึกหนาวไหมเวลาแบบอยู่กับเพื่อนอะ
ทำไมครับ
อยู่กับเพื่อน พี่ก็กอดกันไง
ยี่กูสไลด์อย่างมัน
เออ ไม่พี่ไม่ต้องให้มันสไลด์ไว้พี่ก่อไว้ให้มันอยู่เฉยๆเออเดี๋ยวเพื่อนตายเอง
ที่เราอันนี้น่าจะน้อยไป
เอาอุดเลยอุดเลยอุดเลย
ยี่อุดเป็น assassin เลยสัตว์
เอาก็เป็น assassin ไงไอ้เหี้ยท่ามันไล่มาฟันแบบทีละคนสองคนจะให้ทำไง
อุดจะเป็น assassin เลย
ผมก็นึกวิธีสู้ที่ดีกว่านี้ไม่ออกแล้ววะเฮียผมก็ต้องแบบใช้วิธีแบบบ้านๆหรือเปล่าวะ
เจ้าผมอยากได้บิ๊กแข้ง2 ดาวแล้วก็เอาหมอดออกว่ะ ต้องหาหมอดใหม่ จริงผมขายเคียน่าก็ได้แล้วนี่หว่าลืม มา8 บิตลาปิด4ที่แม่งเท่ว่ะ Lucian อะ ทำไมมันรัวอะไรขนาดนั้นวะ ไอ้เน็กดู
ต้อง2 ดาว
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างรัวไอ้สัส ผมว่าต้องเอาอีลาวไปว่ะเนี่ยเวอุดเอาหนวดมาอุดได้ปะ
ลองดูลองดู
นี่เวยังให้พี่อุดใช่ปะเนี่ยหนวดมาอุด เนี่ย ไปดูใน live stream ตลกปะอันนี้ตลกปะ
<laughs> เดือด ยังไม่มีหนวดด้วยเหรอ
มันตัว5 บาทไงตัวมันแพง
อ๋ออีลาวอี
อันนี้ตลกวะอันนี้ตลกวะอุด
สรุปยิงไม่ถึงยังโง่ ยิงไม่ถึงไปไอ้โง่เลยนะ
นี่ไงนี่ไงมันสไลด์ออกไปข้างนอกได้ปะวะโจ๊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 ะไอ้ยมันจะออกนอกกระดานอยู่แล้วไอ้สัส เฮ้ยเบมันไม่เดินแล้ว Lucian อ่ะ โง่เกินนี่อุดอย่างเงี้ยสัตว์มันเดินไม่ได้
ไม่ก็ถ้ามันเจอยาสุโอะมันก็ดีไงเพราะยาสุโอะมันจะเดินมาหาพี่ไง
ให้มันติดยาโซ่
ใช่หรือพี่อยากให้ยาสุพี่อยากจะนั่งมองยาสุโอะโดนฟันแล้วพี่ก็บ่นว่าไอ้เหี้ยตัวขี้โกงไอ้ควายเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอามือป้องไม้เหรอ
เออก็ต้องหัวเนี่ยถ้าเกิดได้ยังเถียง
เอ้ยเรามาอีกคลิปแล้วว่ะนี่คนดู Lucian จริง Lucian ใส่ AD เก่งกว่านะแต่ผมไม่มีว่ะ
พี่ผมเอาของเครดิตให้ไงพี่
เอาแรงเหมือนกัน เอาแรงเหมือนกันจับ เนี่ยเราไปผมเจอยาโซอ่ะคนดูทำไงอ่ะทำเหมือนแอดมินบอกอ่ะ
กดยอมใส่
จริงไม่ค่อยน่าช่วยนะครับเพราะว่ายาโอมันตีฮิตเดียวหนวดพังอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ไหวอ่ะไปดิ Lucian ไป Lucian กับเคสลีนใช้กันแบก คอม rapid fire
จริงหายหมด
ยิงยิง
อุ้ย
อุ้ยไหวอยู่เว้ย แต่มันร่างปลอมมาดิเราเจอร่างจริงมาดิเหลือใครโอ้โหเหลือยาสุโอะ ไอ้นี่เกมเป็นไงเกมเป็นไง
ไม่ไหนพี่มันถึงมันสมดุลมาก
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
ได้เวลาอะไร
อูด
มีอูดูทำไม
อูด
มันไม่มีประโยชน์เบหนวดเลือด500เองยาโอตีทีเดียวหนวดพังเลย
ไม่พี่ก็เอาบิดแข้งไม่อยู่ดิเอาบิดแข้งเอาไปโค้เอาแบบเอาหมอดไปอยู่
หนวดมันตีทีเดียวพังนะเฮ้ยมันมีอากาลิอะไรอ๋ออากาลิทูเดเมจทูเดเมจมันล้วงเราไม่ได้ต้องเป็นเคดี
ไม่หมายถึงเอาหมอดเอาอะไรพวกนี้ไปไง
มา
ฉันจะจับตาดูนาย ถ้านายแพ้นายต้องทำตามที่ฉันบอก
ได้เลยจับ Lucian
เริ่มจะไม่รู้ทางแล้ว
ยังอยู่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 เฮ้ยเฮ้ย ไอพี
ย่า
เฮ้ย
แค่ผมมา แค่ผมมา
คือผมเพิ่งเล่น Headliner มาไม่กี่เกมใช่ปะผมค่อนข้างชอบนะ อันนี้ผมโน้ตตัวใหญ่ไปได้เลยว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเล่น Headliner ตัวนั้นๆ get ปะสมมติอยากเล่น TF พยายามหา Headliner TF ไม่จำเป็นอยากเล่น Blitzcrank พยายามหา Headliner Blitzcrank ไม่จำเป็นสิ่งที่จำเป็นณตอนนี้นะผมว่าณตอนนี้นะคือไม่รู้ว่าอนาคตผมจะมีความคิดเปลี่ยนไหมแต่ณตอนนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่จะเป็นสำหรับ Headliner คือเราต้องการ comp นั้นไปสุดสายอย่างเช่นต้องการ emo สุดต้องการ Rapid Fire เยอะๆต้องการ8บิตเยอะๆคือเราต้องการอะไรเยอะๆเราซื้อตัวนั้นไปเลยเราให้มันเป็น Headliner ไปเลยแค่นั้นพออย่างเมื่อกี้สุดท้ายผมเล่นเคสลีนแต่ว่าผมมีเคสลีน2ตัวแล้วผมขี้เกียจ roll หาเคสลีน Headliner ก็เลยใช้เซนนาแทนแล้วพอตอน late ปุ๊บเรามี Lucian เราก็เปลี่ยนเป็น Lucian อีกทีเชื่อผมว่าได้ว่ะ ถ้างั้นต้อง flex แบบนี้ปะ
ย้าย
flex god แบบนี้ไว้เน็กเอา3บาทคือเล่น comp ที่เป็น4บาทแบกแต่เอา3บาทเป็น headliner ที่ชนกับ3บาทที่เราเล่นแล้วตอน late game เราเอา5บาทที่เป็น headliner ที่ดีกว่าสลับกับ3บาทนี่ไง
อย่างนั้นก็ได้
ย้ายเดี๋ยวพี่ถามผมปิดท้ายว่า
อย่างก็เฟกได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่น headliner คืออะไรพี่ถามผมตบ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่น headliner คืออะไรจับแอดมิน
ปีบปีบ
<laughs> อันนั้น Road Runner ครับแล้วกูต้องมาหา insert มาใส่อีก
มีบมีบ มีบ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 